ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 143 ทั่วล่าสรรเสริญ เถียนเหวยจวินเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของเหลียงอ๋องเขารับจดหมายมาแล้วยัดใส่ไว้ในอกไม่กล้ารอช้ารีบเดินจากไปในทันที เถียนเหวยจวินเดินออกทางประตูข้างของจวนจากนั้นกระโดดขึ้นไปบนหลังม้าควบม้าจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ยินเสียงผิวปากที่ดังมาจากทางด้านหลังแม้แต่น้อย องครักษ์ของจวนเจิ้นกังที่เฝ้าอยู่ตามประตูทางออกของจวนเหลียงอ๋องได้ยินเสียงผิวปากส่งสัญญาณของเซียวรั่วไห่จึงรีบไปตามเสียงสัญญาณทันที ต่างควบม้าตามหลังม้าตัวนั้นไปอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่เถียนเหวยจวินเอาสนใจทางด้านหน้าจนไม่ได้สังเกตเลยว่ามีองครักษ์ฝีมือดีลอบสะกดรอยตามหลัดงอเขาไป เถียนเหวยจวินมุ่งหน้าไปยังร้านขายกระดาษที่ใช้สำหรับพิธีศพในซอยทางทิศเหนือซึ่งเป็นสถานที่ลับตาคนเขาลงมาจากหลังม้า เซียวรั่วไห่ยกมือให้สัญญาณว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงขณะที่เถียนเหวยจวินยกมือขึ้นเคาะประตูองครักษ์ยอดฝีมือต่างกระจายตัวไปห้อมล้อมร้านค้าเอาไว้อย่างเงียบเชียบ ร้านค้าไม่ใหญ่อีกทั้งดูเก่าแก่และซอมซ่อมาก เถียนเหวยจวินไม่มีเวลาผูกเชือกม้าเขารีบเคาะประตูอย่างร้อนใจ ดวงตาเฉียบคมราวกับเหยี่ยวของเซียวรั่วไห่จ้องไปยังเถียนเหวยจวินไม่วางตาเมื่อประตูถูกเปิดออกเซียวรั่วไห่ชูมือที่กำขึ้นสูงในทันที องครักษ์ 4-5 คนกระโดดลงมาจากหลังคาใช้โซ่เหล็กรัดไปที่คอของเถียนเหวยจวินทันทีที่เขาเริ่มเอ่ยพูดองครักษ์อีก2คนกระชากตัวเถียนเหวยจวินที่เตรียมจะเอ่ยพูดแล้วจับเป็นเขาไว้ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเช่นนี้แฝงไปด้วยกลิ่นอายของอันตรายทันทีที่เกาเซิงซึ่งอยู่ในห้องได้ยินเสียงผิดปกติจากบนหลังคาร่างกายของเขามีปฏิกิริยาตอบสนองในทันทีเขาถอยไปด้านหลังพลางชักดาบออกมาด้วยความเร็วราวสายฟ้าแลบ เมื่อเห็นว่าเถียนเหวยจวินถูกจับกุมตัวเกาเซิงกระโจนออกมาจากในห้องทันทีเขาพุ่งดาบไปยังร่างของเถียนเหวยจวินอย่างต้องการสังหารไม่ใช่ช่วยชีวิต เกาเซิงลงมืออย่างรวดเร็วเมื่อเข้าใกล้องครักษ์ตระกูลไปก็รู้สึกเหมือนมีเงาทะมึนของคนผู้หนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจนชักดาบกลับไม่ทันทว่าดาบของเกาเซิงกลับแทงเข้าไปไม่ถึงหัวใจของเถียนเหวยจวิน เกาเซิงนึกไม่ถึงเลยว่าดาบของเขาจะแทงเข้าไปในร่างของเถียนเหวยจวินได้เพียงไม่ถึง1 นิ้วก็ไม่สามารถแทงเข้าไปได้ลึกกว่านั้นอีกแล้ว เขาหันไปสบกับดวงตาที่สงบนิ่งของเซียวไห่สัมผัสได้ถึงความคุกคามอย่างรุนแรงของเซียวรั่วไห่ในทันทีเกาเซิงรีบห่อตัวเข้าไปป้องกันประตูบานนั้นไว้ในทันที ทั้งสองคนปะทะฝีมือกันในระยะประชิดตัว จากนั้นจบลงภายในชั่วพริบตารวดเร็วจนกระทั่งองครักษ์ยอดฝีมือของตระกูลไปยังมองเห็นเพียงลางๆเท่านั้นการต่อสู้ของทั้งสองคนก็จบลงแล้ว เกาเซิงมองดูเซียวรั่วไห่ที่ถือดาบสั้นและดาบยาวไว้ในมืออย่างละข้างในใจรู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากคนคนนี้ไม่เพียงต้านทานฝีมือดาบของเขาได้เท่านั้นทว่ามือหนึ่งของเขาถือดาบสั้นอีกมือใช้ดาบยาวอีกด้วย หากเมื่อครู่เกาเซิงถอยหลังช้ากว่านั้นอีกนิดเดียวดาบสั้นในมือของเซียวรั่วไห่ต้องปักโดนคอของเขาอย่างแน่นอน ทว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาวัดฝีมือกันเขามีภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ไม่รอให้เกาเซิงได้พักหายใจเซียวรั่วไห่พุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งองครักษ์คนอื่นของตระกูลไปบุกเข้าไปในร้านขายกระดาษที่ใช้สำหรับพิธีไหว้ศพตั้งนานแล้ว หลังจากเงาสะท้อนของดาบที่ปรากฏภายในห้องเสียงร้องของหลิวฮ่วนจางดังตามมาด้วยความเจ็บปวดเกาเซิงหรี่ตาแต่กลับสลัดเซียวรั่วไห่ออกไปไม่ได้ องครักษ์ลงมือตามแผนการเมื่อจับตัวหลิวฮ่วนจางได้ก็จะนำตัวเขาไปยังประตูอูเต๋อเกาเซิงที่อยู่หน้าประตูได้ยินเสียงจึงรีบพุ่งเข้าไปในห้องเซียวรั่วไห่รีบตามเข้าไป ภายในห้องยังคงมีเสียงต่อสู้ดังขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนเถียนเหวยจวินได้สติขึ้นมาหลังจากตกใจที่เกาเซิงจะฆ่าเขาแต่ดิ้นรนอย่างไรก็สะบัดตัวออกจากการก่อกลุ่มขององครักษ์ตระกูลไปไม่ได้ พวกเจ้าคือผู้ใดเลือดไหลทะลักออกมาจากอกของเถียนเหวยจวินไม่หยุด องครักษ์คนหนึ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่เถียนเหวยจวินเหมือนจะต้องการหยิบสิ่งใดออกมาจากหน้าอกมือใหญ่ของเขาล้วงเข้าไปในหน้าอกของเถียนเหวยจวินจากนั้นหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาเปิดอ่านดวงตาของเขาเบิกโพลงกระแทกปลายดาบไปที่ศีรษะของเถียนเหวยจวินด้วยความโมโหจนเขาสลบไป แม่งเอ้ยสารเลวจริงๆกล้าใส่ร้ายว่าจวนเจิ้นกัวกงเป็นกบฏมองข้ามเหลียงอ๋องผู้ชั่วช้าคนนั้นเกินไปแล้ว องครักษ์พับจดหมายเก็บไว้ในอักพวกเราลงมือตามแผนพาตัวสุนัขรับใช้ตัวนี้ไปที่ประตูอูเต๋อก่อนเร็ว เกาเซิงได้ยินว่าองครักษ์ที่อยู่ด้านนอกจะพาตัวเถียนเหวยจวินไปที่ประตูอูเต๋อเขาเตรียมพุ่งตัวออกไปทว่า เซียวรั่วไห่ตามติดเขาราวกับปลิงเจ้าเล่ห์และเกาะติดเขาราวกับดินโคลนที่สะบัดอย่างไรก็สะบัดไม่หลุดเกาเซิงนึกถึงหลิวฮ่วนจางที่ถูกจับตัวไปแล้วสีหน้าเขาเคร่งเครียดขึ้นในทันทีหลิวฮ่วนจางผู้นี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ภายในห้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว เซียวรั่วไห่อดยอมรับไม่ได้ว่าเกาเซิงคือยอดฝีมือองครักษ์ของจวนเจิ้นกัวกงที่เขาพามาล้วนเป็นยอดฝีมือทว่าในสถานการณ์1-10เช่นนี้เกาเซิงกลับฆ่าองครักษ์ตายไปถึง3คนแม้กระทั่งเซียวรั่วไห่เองยังได้รับบาดเจ็บ กลิ่นคาวเลือดในห้องคลุ้งจนคนรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมา เกาเซิงแซงทำเป็นจะเข้าไปโจมตีเซียวรั่วไห่ทว่าสุดท้ายเขาหมุนกายดาบยาวแทงเข้าไปในร่างของหลิวฮ่วนจางที่กำลังจะโดนองครักษ์กุมตัวไปดาบแทงไปที่หน้าอกทะลุไปถึงแผ่นหลังไม่ออมมือใดๆทั้งสิ้น เกาเซิงไม่อาจปล่อยให้จวนเจิ้นกัวกงจับตัวหลิวฮ่วนจางไปใช้ประโยชน์ได้หากเรื่องที่หลิวฮ่วนจางร่วมมือกับเหลียงอ๋องถูกเปิดโปงโอรสที่ไม่เป็นที่โปรดปรานอย่างเหลียงอ๋องคงต้องตายอย่างน่าอนาถแน่นอน ทว่าการทำเช่นนี้ แผ่นหลังของเกาเซิงจึงตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของเซียวรั่วไห่อย่างถนัดเซียวรั่วไห่เอียงดาบยาวแทงแทะเข้าไปในชุดเกราะของเกาเซิงอยู่หลายทีเพื่อต้องการทำให้เกาเซิงได้รับบาดเจ็บ หลิวฮ่วนจางเบิกตาโพลงกระอักเลือดออกมาก้มหน้ามองดูดาบยาวที่แทงทะลุร่างของตัวเองหันกลับไปมองเกาเซิงที่ดวงตาเต็มไปด้วยไอสังหารอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาจากนั้นสิ้นลมหายใจลง ดาบยาวของเซียวรั่วไห่แทงทะลุสะบักของเกาเซิงมีดสั้นจ่ออยู่ที่คอบังคับให้เขานั่งคุกเข่าลงแต่ไม่ได้ลงมือสังหารเขาเซียวรั่วไห่นับถือฝีมือของเกาเซิงชายหนุ่มหอบหายใจถี่พลางเอ่ยชวนเกาเซิงให้มาเป็นพวกของไปชิงเหยียนเจ้าฝีมือดีเหตุใดต้องลำบากรับใช้คนชั่วอย่างเหลียงอ๋องด้วยเจ้ายอมจำนนหันมาเข้าร่วม เซียวรั่วไห่ยังกล่าวไม่ทันจบเกาเซิงก็ยืดคอเข้าไปชิดมีดสั้นสื่ออย่างชัดเจนว่ายอมตายเซียวรั่วไห่ที่รู้สึกเสียดายรีบขยับมีดหนีด้วยความตกใจเกาเซิงอาศัยจังหวะนั้นชักดาบออกมาจากร่างของหลิวฮ่วนจางกระโจนออกไปทางหน้าต่างตามไปสังหารเถียนเหวยจวินทันที เซียวรั่วไห่สบทออกมาคำหนึ่งรีบตามออกไปจากนั้นเข้าไปต่อสู้กับเกาเซิงที่เลือดไหลไม่หยุด ภายในวังหลวง ฮ่องเต้ฟังเสียงร้องไห้ตัดพ้อขององค์หญิงใหญ่สายพระเนตรและจากจดหมายที่อยู่ในมือมองไปทางไปชิงเหยียนที่นั่งนิ่งๆอยู่ข้างกายขององค์หญิงใหญ่ องค์หญิงใหญ่ร้องไห้อย่างหนักกล่าวด้วยน้ำตาที่ไหลรินร่างของวีรบุรุษตระกูลไปเพิ่งถูกฝัง เหลียงอ๋องกล้าทำเรื่องชั่วช้าเช่นนี้เพื่อใส่ร้ายตระกูลไปตระกูลไปสละชีพเพื่อบ้านเมืองเป็นเจิ้นกัวอ๋องเจิ้นกัวกงที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งด้วยพระองค์เองนะเพคะการกระทำใส่ร้ายป้ายสีกันเช่นนี้ทำไปเพราะต้องการทำให้คนที่ตายไปแล้วต้องแปดเปื้อนหรือต้องการสื่อว่าฝ่าบาทหลงผิดเป็นถูกแต่งตั้งคนทรยศเป็นอ๋องกันแน่เพคะ ฮ่องเต้ละสายพระเนตรจากไปชิงเหยียนมองไปทางองค์หญิงใหญ่ ต้องยอมรับว่าถ้อยคำประโยคสุดท้ายขององค์หญิงใหญ่กล่าวจี้จุดในพระทัยของฮ่องเต้ เขาลงโทษสิ้นอ๋องแต่งตั้งไปเวยถิงเป็นเจิ้นกัวอ๋องได้รับคำสรรเสริญจากใต้ล่า หากจดหมายเหล่านี้ถูกนำไปวางไว้ห้องหนังสือของเจิ้นกัวป๋องไปเวยถิงจริงๆคนทั่วล่าจะมองเขาเช่นไร ถูกตระกูลไปหลอกปั่นหัวจนลงโทษโอรสที่เกิดจากฮองเฮาสรุปแล้วขุนนางผู้จงรักภักดีกลับกลายเป็นคนบาปที่ทรยศแผ่นดิน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 144 ตีกลอง คนทั่วล่าจะคิดว่าเขาเป็นเพียงจักรพรรดิผู้ไร้ความสามารถคิดว่าเขาเป็นจักรพรรดิที่หูเบาหลอกง่าย โทสะของฮ่องเต้ประทุอยู่ในพระทัยเดือดดาลเป็นที่สุด ฝ่าบาทเหลียงอ๋องเสด็จมาถึงแล้วพะยะค่ะทรงรออยู่ที่ด้านนอกเกาเต๋อเมากระซิบข้างหูของฮ่องเต้อย่างแผ่วเบา เรียกตัวลูกเดรัจฉานนั่นเข้ามาให้เรา เกาเต๋อเม่าหันไปสั่งขันทีเล็กให้ออกไปเชิญเหลียงอ๋องเข้ามาเหลียงอ๋องที่ใบหน้าขาวซีดเดินตัวงอเข้ามาด้านในอย่างหวาดกลัวเมื่อเห็นสีพระพักตร์ที่เคร่งขรึมของฮ่องเต้ก็ขาอ่อนจนคุกเข่าลงตรงหน้าประตูทันทีขันทีเล็กต้องช่วยประคองจึงพาเขาเดินมาถึงกลางท้องพระโรงได้ เหลียงอ๋องมองไปทางองค์หญิงใหญ่และไปชิงเหยียนอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้น ลูกคารวะเสด็จพ่อพะยะค่ะ ฮ่องเต้ทอดพระเนตรมองเหลียงอ๋องที่ตัวสั่นเทาแวบหนึ่งสายพระเนตรไปหยุดอยู่ที่จดหมายเหล่านั้นคาดเดาอยู่ในพระทัยว่าคนที่ขลาดอ่านดอนอย่างเหลียงอ๋องจะกล้าลอกเลียนแบบลายมือของท่านกัวกงเพื่อใส่ร้ายว่าจวนเจิ้นกัวกงเป็นกบฏจริงๆหรือ สายพระเนตรของฮ่องเต้เหลือบมองไปยังไปชิงเหยียนที่เอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่กล่าวสิ่งใดออกมาอย่างอดไม่ได้ทว่าหากนี่คือแผนการของไปชิงเหียนนางต้องการสิ่งใดกันแน่หรือบุรุษตระกูลไปเสียชีวิตทั้งตระกูล นางจึงอยากให้โอรสของเขาเสียชีวิตลงทั้งหมดเช่นเดียวกัน ศีรษะของฮ่องเต้เต้นตุบๆตอนแรกคือสิ้นอ๋องบัดนี้ก็เหลียงอ๋องอีก คาราวะ เรายังมีกระจิกกระใจรับคำคาราวะของเจ้าอีกอย่างนั้นหรือน้ำเสียงของฮ่องเต้เคร่งขรึม สารเลวเหตุใดเจ้าถึงสั่งให้บ่าวรับใช้ชายของเจ้าติดสินบนสาวใช้ของจวนเจิ้นกัวกงเพื่อนำจดหมายเหล่านี้ไปวางไว้ในห้องหนังสือของเจิ้นกัวอ๋องด้วย เหลียงอ๋องโขกศีรษะลงบนพื้นหลายครั้งด้วยร่างที่สั่นเทารีบยอมรับออกมาอย่างตกใจ เสด็จพ่อโปรดระงับโทสะพะยะค่ะลูกหลงรักคุณหนูใหญ่ไปมากจริงๆพะยะค่ะทว่าคุณหนูใหญ่ไปเกลียดชังลูกมาก ลูกจึงทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้ลงไปพะยะค่ะ เสด็จพ่อได้โปรดให้อภัยให้ลูกด้วยพะยะค่ะ ฮ่องเต้หรี่ตาแคบลงเคาะนิ้วลงบนจดหมายที่อยู่บนโต๊ะน้ำชาด้านหน้าเป็นระยะ หลงรักคุณหนูใหญ่ไป ดังนั้นจึงเลียนแบบลายมือของเจิ้นเกาอ๋องเขียนจดหมายทรยศแผ่นดินขึ้นมาเพื่อนำไปวางไว้ในห้องหนังสือของเจิ้นกัวอ๋องอย่างนั้นหรือ เหลียงอ๋องเบิกตาโพลงใบหน้าขาวซีดราวกับกระดาษ เหตุใดเสด็จพ่อจึงตรัสเช่นนี้พะยะค่ะจดหมายที่ลูกเขียนเป็นเพียงจดหมายรักไม่กี่ฉบับเท่านั้นพะยะค่ะลูกแค่อยากอ้างชื่อของเจิ้นกัวอ๋องมาบีบบังคับให้คุณหนูใหญ่ไปยอมแต่งงานกับลูกเท่านั้นพะยะค่ะ จดหมายในมือของฝ่าบาทคือจดหมายที่บ่าวรับใช้ชายของจวนเหลียงอ๋องนำมามอบให้สาวใช้ของจวนเจิ้นกวงกงที่ปะประตูข้างของจวน จากนั้นถูกจับได้คาหนังคาเขาต่อหน้าผู้คนมากมายจดหมายถูกเปิดอ่านต่อหน้าทุกคนหากฝ่าบาทไม่เชื่อทรงเรียกบ่าวรับใช้ชายของจวนเหลียงอ๋องและสาวใช้ต่ำช้าผู้นั้นมาสอบถามก็ได้เพคะองค์หญิงใหญ่กล่าวกับฮ่องเต้เสียงสะอื้น ใช่พะยะค่ะลูกสั่งให้ถงจีไปเองทว่าจดหมายที่ลูกมอบให้ถงจีคือจดหมายรักจริงๆนะพะยะค่ะเหลียงอ๋องวิตกังวลราวกับไม่รู้จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างไรดีคลานเข้าไปก้มศีรษะแนบพื้นพลางร้องไห้อ้อนวอนอยู่ด้านหน้า หากเสด็จพ่อมิทรงเชื่อก็เรียกถงจีมาสอบถามได้เลยพะยะค่ะ ต่อให้ลูกมีความกล้ามากเพียงใดก็มิกล้าทำเรื่องเช่นนี้หรอกพะยะค่ะ ฮ่องเต้หรี่ตาพลางตรัสขึ้นนำตัวเข้ามา ไม่นานถงจีและชุนเหยียนที่ถูกมัดอยู่ก็ถูกพาตัวเดินเข้ามาด้านใน ถงจียังดีเพราะติดตามรับใช้เหลียงอ๋องมาตั้งแต่เด็กเขาเคยพบฮ่องเต้มาก่อนแล้วทว่าชุนเหยียนตกใจจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่างกลัวว่าฮ่องเต้ตรัสออกมาเพียงคำเดียวศีรษะของนางก็จะหลุดออกมาจากบ่าอย่างง่ายดาย นางหดตัวกลมตัวสั่นเทาเป็นลูกนกอยู่อย่างนั้นกลัวกระทั่งว่าน้ำตาของตัวเองอาจทำให้ฮ่องเต้ทรงพิโรธจึงไม่กล้าแม้แต่จะร้องไห้ออกมา ถงจีเจ้ารีบอธิบายกับเสด็จพ่อเร็วเข้าว่าข้าให้จดหมายใดกับเจ้าเหตุใดจดหมายเหล่านั้นถึงกลายเป็นจดหมายเลียนแบบลายมือของเจิ้นกัวอ๋องได้ องค์ชายบ่าวไม่ทราบจริงๆพะยะค่ะถงจีตกใจจนเอาแต่ร้องให้นิสัยคล้ายคลึงกับเหลียงอ๋องมาก บ่าวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเหตุใดเนื้อหาในจดหมายรักของพระองค์จึงกลายเป็นเนื้อหาดังเช่นที่คุณหนูสี่อ่านออกมาพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนกล่าวขึ้นอย่างไม่รีบร้อนหลังจากที่เหลียงอ๋องมอบจดหมายให้เจ้าแล้วเจ้าพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ หรือเจ้าได้บอกผู้ใดเรื่องที่เหลียงอ๋องสั่งให้เจ้านำจดหมายรักไปมอบให้สาวใช้ของจวนเจิ้นกัวกงบ้างหรือไม่หากเหลียงอ๋องถูกใส่ร้ายจริงๆมีแค่เจ้ากล่าวไปตามความจริงเท่านั้นถึงจะสามารถสืบหาความจริงได้ถงจีร้อนใจต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเหลียงอ๋องจึงรีบกล่าวออกมา ไม่มีขอรับข้ากล้าสาบานต่อฟ้าดินว่าไม่มีขอรับหลังจากที่องค์ชายมอบจดหมายให้ข้าข้าพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ใดฟังทั้งสิ้นขอรับ คืนนั้นข้าพกจดหมายฉบับนี้ติดตัวไว้ตลอดข้ารู้สึกไม่เป็นธรรมแทนองค์ชายจึงนอนไม่หลับทั้งคืนใช่แล้วเกาเซิงก็รู้เรื่องนี้ด้วยขอรับเกาเซิงเป็นคนมอบจดหมายเหล่านี้ให้ข้าต่อหน้าของเหลียงอ๋องขอรับ เมื่อเอ่ยถึงเกาเซิงถงจีรีบหันไปมองเหลียงอ๋อง องค์ชายก่อนหน้านี้องค์ชายสั่งให้เกาเซิงไปพบชุนเหยียนใช่หรือไม่พะยะค่ะบ่าวได้ยินหมัวมัวของจวนเจิ้นกัวกงกล่าวว่ามีองครักษ์หน้าตาเย็นชาไปหาชุนเหยียนทว่าชุนเหยียนไม่ได้ออกมาพบเกาเซิงฝีมือดีไม่มีทางถูกคนลอบสับเปลี่ยนจดหมายแน่นอน เช่นนั้นเกาเซิงต้องจงใจทำร้ายองค์ชายแน่นอนพะยะค่ะ ยิ่งกล่าวสีหน้าของถงจีก็ยิ่งซีดเผือด ราวกับปักใจแน่แล้วว่าเกาเซิงต้องการทำร้ายเหลียงอ๋องเขาร้องตะโกนออกมา หลังจากที่บ่าวรับจดหมายมาจากมือของเกาเซิงเกาเซิงก็ออกจากจวนไปแล้วยังไม่ได้กลับมาเลยพะยะค่ะบ่าวเตือนองค์ชายแล้วว่าไม่ควรเก็บคนฝีมือดีอย่างเกาเซิงไว้ข้างกาย เขาต้องหนีไปแล้วแน่ใจของเหลียงอ๋องกระตุกวูบเขานึกไม่ถึงเลยว่าถงจีจะลากเกาเซิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไปชิงเหยียนเลิกคิ้วสูงการที่จีโยนความผิดให้เกาเซิงเป็นเรื่องที่น่ายินดีเกินความคาดหมายของนาง เกาเซิงเป็นคนขององค์ชายรองที่สิ้นพระชนไปแล้ว ตอนนั้นองค์ชายรองต้องการช่วยชีวิตตระกูลฝั่งมารดาของถงกุ้ยเฟยจึงตัดสินใจนำกำลังทหารบุกเข้าไปในวังหลวงทว่าถูกฮ่องเต้วางกับดักยิงธนูสังหารอยู่ในประตูอูเต๋อคนขององค์ชายรองที่หนีไปได้จึงหนีไปขอความช่วยเหลือจากเหลียงอ๋องข้างกายของเหลียงอ๋องมีคนขององค์ชายรองอยู่ฮ่องเต้จะทรงคิดเช่นไรกัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ฝ่าบาทได้โปรดเรียกเกาเซิงองค์รักยอดฝีมือของเหลียงอ๋องมาสอบสวนด้วยเถิดเพคะ จะได้รู้ว่ามีคนต้องการยุแยงให้เหลียงอ๋องและตระกูลไปแตกหักกันหรือเหลียงอ๋องต้องการทำลายตระกูลไปให้พังพินาศกันแน่ หลังจากที่ไปชิงเหยียนทำความเคารพฮ่องเต้ด้วยความนอบน้อมเสร็จ นางจึงกล่าวขึ้น ฮ่องเต้ทอดพระเนตรมองไปชิงเหยียนซึ่งมีสีหน้าสงบนิ่งยังไม่ได้เอ่ยตรัสสิ่งใดก็ได้ยินเสียงกลองดังแว่วมาแต่ไกล กลองเติงเหวินตั้งอยู่หน้าประตูอู่เต๋อมาเป็นร้อยปีเป็นเพียงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเท่านั้นไม่เคยมีผู้ใดกล้าไปตีกลองเติงเหวินมาก่อน ทว่าไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีอำคันไอกลองเติงเหวินที่ไม่เคยถูกตีมาก่อนกลับถูกตีถึง2 ครั้งในปีนี้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะเกิดอันใดขึ้นกัน ฮ่องเต้ทรงเดือดดาลถึงขีดสุดรู้สึกหงุดหงิดพระทัยมากตวาดเสียงสูงผู้ใดตีกลองเติงเหวินอีก ฝ่าบาทโปรดระงับโทสะบ่าวสั่งให้คนไปสืบแล้วพะยะค่ะ อีกเดี๋ยวคงมีคนกลับมารายงานพะยะค่ะเกาเต๋อเมาเสียวสันหลังวูบ ฮ่องเต้ขบกรามอย่างโมโหส่งคนไปพาตัวเกาเซิงที่จวนเหลียงอ๋องด้วยมาด้วย หากไม่อยู่ที่จวนให้กรมราชทัณฑ์ไปตามจับมา เหลียงอ๋องก้มหน้าคำนวณสถานการณ์อยู่ในใจเกาเซิงคงรู้ข่าวว่าเขาโดนเรียกตัวเข้าวังจึงสั่งให้คนพาตัวหลิวฮ่วนจางไปตีกลองเติงเหวินเพื่อฟ้องร้องว่าเจิ้นกัวอ๋องเป็นกบฏแม้ไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่วางไว้แต่ก็ถือว่าใช้ได้ เช่นนี้เขาและถงจีจะได้หลุดพ้นจากเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด เมื่อเห็นว่าเหลียงอ๋องค่อยๆผ่อนคลายแผ่นหลังที่ดูเป็นกังวลลงมือที่ประสานอยู่ที่หน้าท้องของไปชิงเหยียนกระชับแน่นขึ้นทันที นางได้แต่ภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ